แย่แล้วพี่น้อง แบตเบิดพี่น้องกำลังสาก โอ้โหว่าสิเข้าหรือบ่เนาะอันนี้ เป็นอันนั้น เป็นหม้อสากตั้งแต่สมัยอั่นไฟฟ้าเข้าบ้าน ครั้งทำอิฐเนาะอ่าสากแบต ก็เอามาสากแบตอันไฟโคมเนาะสิบสอง สิบสองโวลต์ ใส่สิบสองโวลต์เนาะ นี่มันมีหกโวลต์กับสิบสองโวลต์เนาะแล้วก็มีอ่าน้ำแล้วก็แห้งเนาะ แต่นี่ไก่ ใส่แห้งเนาะอันหม้อไฟหม้อแบตนี่ก็สิบสองโวลต์เนาะพี่น้องเนาะ แบตเตอรี่นี่ นี่ต่อมาใส่ไฟไฟบ้านเนาะพี่น้อง ต่อมาใส่ไฟบ้าน ไฟพ่วงใส่ไฟบ้านเนาะ นี่ แย่แย่พอสิลงตลาดพี่น้องเอ้ย พอสิลงตลาดขายเครื่อง สตาร์ทบ่ได้ ท่อหยังท่อแอร์บ่ น้ำมันเครื่องก็เริ่มดำแล้ว โอ้ยยังมี ยังมีเวลาไปเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยน้ำมันเครื่องก็ บ่ได้หาเงิน อ้าวงาน บ่ได้ไปไสอีกโอ้ งานเด้พี่น้อง แย่แย่คะแนนนี่ เมื่อปักซองบ่ได้พี่ใหญ่เอ้ยมันนี่ แบตเบิดแบตเตอรี่รถเบิดสตาร์ทเครื่องบ่ได้ มันบ่มีคายันคือรถจักรเด้ แล้วกำลังสากอยู่มันพูดว่าสิได้หรือบ่เนี่ย สากอยู่เอาหม้อแนวสากหม้อไฟอัน เมื่อกี้หม้อไฟโคมนี่ ฮะ บ่คันนั้นคันบ่ได้มีที่สิไปหาอันรถเขามาพ่วงแล้วรถสร้างแล้ว พุ่นแล้วสร้างลือพุ่นแล้ว
มันคือเหมือนอันนี้ว่ารถอีพ่อคือบ่เคยโอ้ยลูกกู โอ้โอ้ เบิ่งตีมาให้นี่แม่ตีให้มันขี้ดื้อเนาะเอาบ่ลิ้นแล้วมันดื้อดื้อแล้วมัน กินข้าวก่อน
ให้ไอ้น้องแท้น่ะบาป auto อีแหละ อยากลากเมื่อเมื่อกี้นี่นะเฮาน่ะ อยากลากเมื่อมันให้แล้วบ่ให้มันเอ๊ะในเอวนี่นะ อืม
โอ้โอ้ไม่งามอ่ะ น้ำ ดินน้ำ ทำก็งามงามคุยก็งามงาม โอ้ยป้าหามจริงอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาอาบน้ำไหม
ผมอยากถ่ายเต็มโตเลยพี่น้อง auto เพราะว่ามันถอดถอดเสื้อผ้าอยู่ มันถอดเสื้อผ้าอยู่เพิ่นอาบน้ำ อาบน้ำกินข้าวนำ มุมแมวพี่น้อง เพิ่งเห็นเห็นครึ่งหนึ่งเห็นแต่หัวเนาะ เห็นแต่หัวกินข้าวนำเบิ่งข้าวเพิ่นกินพี่น้อง นี่ ข้าวบด
ข้าว ข้าวแล้วยังกินข้าวบดอยู่ตะกี้มันกินข้าวหยัง ใหญ่แล้วเขาก็กินข้าวบด
ฮ้อนฮ้อน โคตรว่าฮ้อนอากาศพี่น้อง มื้อนั้นตอน อ่าสามโมงเนาะในโทรศัพท์เพิ่น อ่าสิขึ้นสี่สิบสามพี่น้องสี่สิบสามองศาเลยความร้อน ไม้มะขามก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ออกใหม่แล้ว ไม้ขามอ่อนแล้ว <coughs> โอ้ยพี่น้อง แดดข้างนอก แม่ แม่เฮาพอนี่ <coughs> เขียวเลยพี่น้องใบใหม่เริ่มเขียวแล้ว สิเข้าฤดูอ่าฤดูฝนแล้วเด้สิเข้าฤดูเราทำงานเด้ <coughs> อันนั้นยากๆกับเขากับเขา อากาศเมืองลาวนี่สุดยอด หมู่จักสิเข้าช้าเข้าเร็วพี่น้องโอ้ เพราะมันเคยสร้างแต่หม้อโคมเนาะนี่ เออคือว่าไฟชาร์จว่ะ เข้าอยู่ติ <laughs> ภูเขานี่ก็โก้ย เดินตามสร้างนะพี่น้อง เออแกมันก็บ่ได้ใหญ่นะสำหรับแกรถจักรพี่น้องแต่ อีแม่ว่าตายแล้วจ้ะ รถใหม่ๆหนึ่งว่าซั่น เห็นเตียงรถใหม่ๆอือคือนะว่าซั่น ไฟเบิดว่า ภายในก็สิหกนะพี่น้อง รถมันเป็นรถอ่าปีสองพันยี่สิบพี่น้อง หรือว่าปีสองพันยี่สิบเนาะ โอ้ยคือหกเลยนะพี่น้อง ภายในนะ นี่พี่น้องเขาจะเบิ่งรถ ปีใดเนาะเบิ่งหม่องนี้ถ่ายหม่องคาดเบลไปเนาะหม่องหรือว่าเข็มขัดนี่เนาะ นี่เห็นอยู่นี่ สองพันยี่สิบเลยพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย หาผู้ใดยังเบิ่งบ่เป็นเนาะพี่น้อง เบิ่งอยู่ อันนี้เนาะ อยู่ซ้ายคาดเวลแล้วก็เหล็กจักเหล็กถังเนาะพี่น้อง ขาไปขี่ขึ้นคอมมันก็สิขึ้นดอกรถปีใดเนาะ <coughs> หักรถนะไกลซื้อปีสองพันยี่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะ แย่อยู่พี่น้อง เออพี่น้องกินนี่สิพอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อท่านใดมีแนะนำแบบรักษาสุขภาพแบตเนี่ย แนะนำไก่หน่อยเด้อ ไปไสบ่ได้แล้วแหละมื้อนี้นะพี่น้อง ท่านใดที่มีวิธีเนาะ แนะนำไก่เด้อบุญเนี่ย ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่สมองสุบ่อนพี่น้อง ขอให้มีแต่ทุกท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ ไปละแดดบ่ไหวแล้วล่ะแดดเมืองลาวนี่พี่น้องเอ้ย มันก็ร้อนพี่น้อง เล็กซื่อๆนี่ อายอายแดดซื่อพี่น้องความร้อน โอ้ คันแบบจับเฮิงๆนี่มือพองเลยพี่น้อง